สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเออร์ลิงฮาลันกันดีกว่านะครับ ตัวของเออร์ลิงฮาลันเองเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นยอดนักเตะณตอนนี้เลยถูกไหมเป็นแบบว่านักเตะคนหนึ่งเลยที่หลายๆคนกล่าวว่าเขานี่แหละคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกณตอนนี้นะครับเขาเนี่ยทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับยิงก็ยิงได้ทุกส่วนถูกไหมจะขาซ้ายขาขวาหรือว่าจะหม่งเองเนี่ยก็ยิงกระจุยกระจายเลยในสโมสรแมนซิตี้ฤดูกาลนี้ลง สิบสี่ นัดก็ยิงไปถึง ยี่สิบ ลูกแล้วนะครับเป็นสถิติที่เวอร์วังอลังการมากๆ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของเออร์ลิงฮาลันเองอ่ะนอกจากเขาจะเป็นนักบอลที่สุดยอดแล้วนะครับผมหากเราย้อนกลับไปเนี่ยนะครับเมื่อ หก ปีที่แล้วเนี่ยเขาได้เป็นแรปเปอร์ด้วยนะครับที่มี เอ เค เอ หรือว่า as known as นะครับผมฉายาว่า Flow King นั่นเองนะครับตอนนั้นเขาก็คงเป็นนักบอลแล้วล่ะเป็นนักบอลระดับเยาวชนนะครับแต่เขาเองเนี่ยออกเพลงมาเพลงก็ดังสุดขั้วเหมือนกันนะครับซึ่งคาดว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเพิ่งมาดังเพราะเขาเป็นนักบอลนั่นแหละตัวของเขาเองเนี่ยมีช่อง โฟร์ King ของตัวเองด้วยนะครับมีคน sub เกือบเกือบ หกหมื่น sub นะครับแต่เพลงของเขาเนี่ยมีคนดูเกือบ สิบ ล้านวิวเลยนะครับผมก็ลองไปหาฟังกันได้นะครับชื่อเพลงว่าไคโกโจนะครับลองไปดูกันได้นะอันนี้เราจะเอาภาพมาให้ดูนิดหน่อยแต่เราคงไม่ได้เอาเพลงมาให้ดูนะครับผมเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์เอาก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ของเพลงของ Erling Haaland เอาไว้ให้ข้างล่างนะครับทำให้เราได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วเจ้าหนูคนนี้เนี่ยไม่ได้มีความสามารถแค่เตะบอลนะแต่เรื่องดนตรีเขาก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องน่ารักสั้นๆเรื่องน่ารู้ของ Erling Haaland ที่เราได้เอามาฝากละกันนะส่วนเพลงแรปอันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นภาษาของเขาเองนะครับผมก็คือเป็นภาษานอร์เวย์นะครับอาจจะฟังไม่รู้เรื่องหน่อยแต่ก็ใน เอ็ม วี ก็ดูสดใสดีนะคือไม่ได้เป็นแรปแบบแรปสไตล์แบบโอ้อวดเงินอวดยาอวดรถอะไรแบบเนี้ยที่แบบว่าเรามักจะเห็นอวดผู้หญิงอะไรแบบนี้ตามแรปอเมริกานะครับแต่เนี้ยไม่ใช่นะก็เหมือนว่าเป็นแรปสนุกสนุกสไตล์เด็กๆนะครับผมก็ดูสร้างสรรค์แล้วก็ดูสดใสดีนะครับถือได้ว่าเป็นการแสดงออกที่น่ารักมากๆเลยนะครับเออร์ลิงฮาลันตอนเด็กๆเนี่ยก็ดูตัวใหญ่แต่เด็กเลยนะแต่ตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้แบบกล้ามบึกนะครับผมแต่ก็เห็นได้เลยว่าโอ้โหวัยรุ่นนอร์เวย์นี่หุ่นดีกันจังเลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับคลิปสั้นๆนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ